สวัสดีครับผมสายเลือดไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์เดียวซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไทเกอร์ภูเก็ต
อยู่ที่ภูเก็ตที่เดิมเลยเนาะ
ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ก็มีฝรั่งในค่ายพวกโรโบ
อืมก็คือเพื่อฝรั่งที่นู่นแล้วเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายตัวใหญ่ช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอกับปืนใหญ่นะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
มา
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเดินเข้าหา
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆไปตามเกม
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเวทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ที่นี่
อ่าวันนั้นมวยรอบเหมือนกันวันนี้ก็มวยรอบเหมือนเดิมวันนั้นเป็นไง
ใช่ ชนะ
ชนะไปด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสอง
อ่าวันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ยังเลย
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
ประมาณ
นิดๆครับ
เท่าไหร่ได้ประมาณถึงปอนด์ไหม
ประมาณนั้นครับ
อืมก็คือเกินก็มาวิ่งอะเนาะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะเอาค่ายพร้อมลุ้นเข้ารอบด้วย
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
เออสี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจครับฝากเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้
เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ